วันสร้างสุข จัดกิจกรรม ครูอาสา นำทีมนักแสดงช่องวันสามสิบเอ็ดเสริมทักษะภาษาอังกฤษนักเรียนโรงแรมเลยตาดโนนพัฒนาจังหวัดเลย โครงการ วันสร้างสุข โดยสำนักข่าววันนิวส์ จัดกิจกรรม ครูอาสา สร้างคนสร้างโอกาส โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาและสร้างเสริมประสบการณ์ให้กับน้องๆเยาวชนทั่วประเทศโดยกิจกรรม ครูอาสา ครั้งที่สองนี้ได้เดินทางไปที่โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนา ตำบลเลยวังไสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลย มีนักเรียนอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ตั้งอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำเลย ท่ามกลางหุบเขาถือเป็นพื้นที่ชายขอบของจังหวัดเลย ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้เนื่องจากขาดปัจจัยในหลายๆด้านกิจกรรมครั้งนี้นำทีมโดยดุลเดียววรตั้งตระกูลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการช่องวันสามสิบเอ็ดร่วมด้วยศิลปินนักแสดงอาทิบินสิริธร ทีมคุณากร เตียวหุยเพชรปรัชญา โตโต้ธนเดช ภูมิแก้วฟ้าเจริญ พร้อมด้วยปาล์มนิติรัตน์พิธีกรข่าวจากสำนักข่าววันนิวส์ อีกทั้งเหล่าครูอาสาจากการเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการอีกด้วย ซึ่งทั้งศิลปินนักแสดงและครูอาสาทุกคนได้ร่วมกันถ่ายทอดทักษะภาษาอังกฤษภายใต้แนวทางกิจกรรม วันสามสิบเอ็ด English Camp ช่องวันอาสาเสริมภาษาน้องเลย ที่จะสร้างเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษให้กับน้องๆและได้มอบความสุขผ่านเสียงเพลง อีกทั้งยังสร้างห้องสมุดศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นการต่อยอดโอกาสทางการศึกษาต่อไป นอกจากนี้สาวบินสิริธรยังได้นำความรู้จากการจบการศึกษาจากคณะเภสัชศาสตร์มาให้เกร็ดความรู้เรื่องยาสามัญประจำบ้านแก่น้องๆเพื่อนำไปใช้ได้อย่างถูกวิธีและสามารถดูแลคนใกล้ชิดได้ ได้เดินทางไปที่โรงเรียนเลยตาดโนนพัฒนาตำบลเลยวังไสอำเภอภูหลวงจังหวัดเลยมีนักเรียนอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ตั้งอยู่ณพื้นที่ต้นน้ำเลยท่ามกลางหุบเขาถือเป็นพื้นที่ชายขอบของจังหวัดเลย ซึ่งนักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาได้เนื่องจากขาดปัจจัยในหลายๆด้าน กิจกรรมครั้งนี้นำทีมโดยดุลเดียววรตั้งตระกูลประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ ช่องวันสามสิบเอ็ด ร่วมด้วยศิลปินนักแสดงอาทิวินสิริธร ทีมคุณากร เตียวหุยเพชร ปรัชญา โตโต้ธนเดช ภูมิแก้วฟ้าเจริญ พร้อมด้วยปาล์มนิติรัตน์พิธีกรข่าวจากสำนักข่าววันนิวส์ อีกทั้งยังมีเหล่าครูอาสาจากการเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการอีกด้วย ซึ่งทั้งศิลปินนักแสดงและครูอาสาทุกคนได้ร่วมกันถ่ายทอดทักษะภาษาอังกฤษ ภายใต้แนวทางกิจกรรม วันสามสิบเอ็ด English Camp ช่องวันอาสาเสริมภาษาน้องเลย ที่จะ สร้างเจตคติที่ดีต่อภาษาอังกฤษให้กับน้องๆและได้มอบความสุขผ่านเสียงเพลง อีกทั้งยังสร้างห้องสมุดศูนย์การเรียนรู้เพื่อเป็นการต่อยอดโอกาสทางการศึกษาต่อไป